สวัสดีผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลัง แบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบ อัตภาพของแต่ละบุคคลทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ พระดีที่ควรค่าแก่การสะสมแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบไม่ต้องมีต้นทุนที่มากมายในการสะสมไม่เป็นภาระแก่ตนเอง และเก็บไว้ก็ไม่เป็นภาระ แก่ลูกแก่หลานในอนาคตอย่างแน่นอน การสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคลแบบบ้านๆไม่ได้หมายความว่าสะสมแบบไม่มีความรู้นะครับ แต่เลือกเก็บพระแท้พระที่มีประวัติการสร้างชัดเจน พระที่ วงการสากลยอมรับ เก็บไว้ไม่เป็นภาระแน่นอน พระที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ได้แก่ พระกิ่ง สมโภช700 ปีนครเชียงใหม่ พระกิ่งพญามังราย ทำพิธีล้านนามหาพุทธาภิเษกณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2539 พระกิ่งพญามังรายนี้ออกแบบได้สวยงาม ถูกต้องตามการออกแบบพระกิ่งแบบโบราณ เป็นพระดีที่ควรค่าแก่การสะสมแบบบ้านๆเพราะราคายังไม่สูงมากนัก สามารถเช่าหาเก็บมาไว้ได้ ในอนาคต อาจจะหายากตามกาลเวลา เก็บไว้ไม่เป็นภาระในอนาคต ต่อลูกต่อหลานอย่างแน่นอน พระกิ่งพญามังรายสร้างขึ้น ในวาระ เป็นการสดุดี วีรกรรมอันกล้าหาญของพญามังรายผู้สร้างนครเชียงใหม่ครบรอบ700 ปี ในปีพ.ศ. 2539 พญามังราย ถือว่าเป็นปฐมกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรล้านนา ที่เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองหลวง และอยู่จัด จนมาถึงปัจจุบันล่วงเลยมาครบ700 ปี ทางจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดสร้างพระกิ่งรุ่นนี้ขึ้นเพื่อแจกจ่าย ประชาชน เอาไว้สักการะบูชา เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และเป็นที่ระลึก ในพระคุณของพญาเมืองราย ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ ให้อยู่รอด ปลอดภัย ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันล่วงเลยมา 700 ปี ถือว่า เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง ต่ออาณาจักรล้านนาและเมืองเชียงใหม่ พญามังรายเป็นนักรบผู้กล้าหาญ และเป็นผู้รวบรวม อาณาจักรน้อยใหญ่ ให้อยู่ภายใต้อาณาจักรล้านนา ในเมื่อ 700 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นพระกริ่งรุ่นนี้จึงทรงคุณค่ามากเหมาะสำหรับ ให้ประชาชนโดยทั่วไปเก็บไว้สักการะบูชา ใครยังไม่มีพระกริ่งรุ่นนี้ สามารถเช่าหามาเก็บสะสมแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบ มีความรู้ สะสมตามอัตภาพ ฐานะของแต่ละบุคคล มีให้เลือก มากมายหลายเนื้อ ตาม ความสามารถของแต่ละบุคคลที่จะเช่าหาได้ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ